เย้สุดว่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหวินมหาลัย ดันโหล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  พอดีมีถนนเปิดใหม่แถวพะเยานะครับ เป็นถนนที่แยกเกษมสุขไปดอกคำใต้นะครับ
Okay.
ก็ผมก็จะไปรีวิวถนนนะครับ แล้วก็ลอง test ไมค์กล้อง GoPro ด้วยนะครับ พอดี มีปัญหานิดหน่อยนะครับ
มีปัญหานิดหน่อยนะครับ
วันนี้ใส่ข้อเดิมนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียงดังรบกวนใครนะ เอ่อ <laughs> ร้อยยี่สิบห้าจะเอาผมมาละ เออ เปิดไฟเลี้ยวนะ เปิดไฟเลี้ยวนะ
Nope.
<laughs> ได้ยินแต่เสียงกองดูดของลมนะครับ ดังฟับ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 ก็นะขี่เท่าเดิมไปก่อนแล้วกัน พอดีท่อผม ขาดนะครับ ขี่มาจากกลับบ้านจากสุพรรณบุรีเรียบร้อยครับ ขาดเรียบร้อยแล้ว น็อตมันขาดนะครับ วันนี้วันพุธช่วงเย็นๆนะครับ มหาวิทยาลัยก็จะวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ มีรถมีอะไรเยอะแยะเลย อ๋อ ก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้อุบัติเหตุเยอะครับ ที่หน้ามอ ทันบอกวะ เบรกก็ได้วะ ไม่ไปดีกว่า ไม่อยากเสี่ยง เอาเลยครับ ผมไม่อยากเสี่ยง สังเกตนะครับ ตอนนี้หน้ามหาลัยคนเยอะมากเลย รถเยอะด้วย พอดีเพิ่งตัดคลิปเสร็จนะ ก็เลยว่าจะออกมาหาอะไรกินด้วยนะครับ แล้วก็ไปถ่ายคลิปด้วย ถนนตอนกลางคืนก็น่าจะสวยดีนะ ถ้าเกิดแบบว่าขี่รถถ่ายคลิปแซวสาวอะไรเงี้ย อยากดูกันไหม เพราะว่าก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วนะครับ อยากจะทำคลิปเที่ยวนะ เที่ยวแบบเที่ยวดอยเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้รถใส่กองคอกองเลสนะครับไอ้ที่มันคอใหญ่ๆนะ แต่ว่า ยังใส่ ตัวครอบกองอยู่นะครับ ส่วนไส้ก็เอาออกแล้ว มันก็ มีเสียงดังกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ก็ไม่นิดหรอกก็ดังอยู่ มันจะดังฟับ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 เวลาขี่นะครับ แล้วก็เวลาขี่เร็วๆมันจะดังแบบฟูเหมือนจิ้งหรีดร้องอะเหมือนเหมือนเขียดร้องเยอะๆอะเออ มันแรกๆก็รำคาญนะ แต่พอขี่ไปสักพักเออก็ ก็ รับได้อยู่นะครับ แต่ว่าอัตราเร่งเหมือนอากาศมันเข้าดีขึ้นนะครับ มันโฟล์ขึ้น ก็ขี่ดีเหมือนกัน เนี่ยนะดูดิ เร่งขึ้นดีมากเลย อันนี้ท่อเดิมจริงเหรอเนี่ย ปกติแปดสิบนี่อั้นแล้วนะ เออ รู้สึกว่าโล่งขึ้นว่ะ หน้ามอตอนนี้แบบ มันก็ ให้มาเรียนตามปกติได้แล้วนะครับ บางคณะเขาก็เรียนปกติเหมือนในมอ แต่บางคณะก็กลับไปเรียนหอเรียนอยู่บ้านอะไรเงี้ยครับ เอ่อมันก็มีคนกลับมามอเยอะอยู่นะครับ มีเริ่มมีผู้หญิงเริ่มมีสาวๆเยอะละเออ จริงๆก่อนหน้านี้ผมออกไป หาอะไรกินมานะครับ ช่วงเย็นๆน่ะ ก็แบบ นะมีแต่ผู้หญิงน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับ <laughs> แต่เขาไม่สนเขาคงไม่มาสนใจเด็กแว้นอย่างผมหรอกนะ ไปไปต่อดีกว่า แบบ เฮ้ยมันไม่อั้นเลยเว้ย <laughs> โคตรขาวเลย แต่มันมีข้อเสียนะมันเปิดกองเปิดอะไรเงี้ย ที่ผมทำเนี่ยมันฝุ่นฝุ่นมันก็จะเข้าไปในเครื่องอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าระยะการใช้งานมันจะสั้นลงไหมหรือมีข้อเสียอะไรไหมนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรตรงนี้นะ ผมก็เป็นหนูทดลองให้แล้วกันนะครับ
ฉันใช้เวลาในวันเหงาเขียนจดหมายถึงเธอ ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่เขียนฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน เทคโนโลยีในยุคนี้ฉันก็คงตามไม่ทัน Facebook ก็เล่นไม่เป็นไม่รู้
Facebook ก็เล่นไม่เป็น เท่ว่ะ จริงๆผมก็มีจักรยานเสือหมอบอยู่ที่บ้านนะแต่ว่า ไม่ได้ปั่นนานแล้วนะยางน่าจะแบนแล้วแหละนะ มันก็สนุกดีนะปั่นจักรยานนะเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ปั่นจักรยานเสือหมอบก่อนแล้วค่อยมาเล่นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนชอบออกกำลังกาย ตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับมาขี่รถก็ อ้วนแล้วครับ <laughs> น้ำหนักขึ้นเป็นสิบสิบโลเลยตอนแรกหนักห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดตอนนี้หนักหกสิบเจ็ดแล้วเออ เอ้ยเอาปะล่ะเอ้ย ก็เป็นประมาณนี้ครับทุกคน ตอนแรกจะมีลานตัวตรงนี้แต่ว่าเขาเอาออกก่อนเอามาถึงเอาออกแล้วก็เอาไปไว้ข้างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ทำใหม่เป็นสี่แยกไฟแดงนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวตั้งแต่ขึ้นสะพานเลยดีกว่า เราจะขึ้นสะพานตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ลงสะพานไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องมายูเทิร์นขึ้นสะพานก่อนนะครับ แต่ผมยังงงตรงนี้อยู่ว่ามันให้ยูเทิร์นตรงนี้เหรอทำไมมันแปลกๆวะถนนมันเล็กมากนะถ้าให้ยูเทิร์นตรงนี้มันจะยูเทิร์นยังไงวะมีรถหลังด้วย ผมจะเลี้ยวนะอย่าเพิ่งชนท้ายผมนะเนี่ยดูดิมันยูเทิร์นมันแปลกๆถนนมันเล็กๆไงไม่รู้อะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานนะถ้าเกิดไปต่อก็จะไปเชียงใหม่นะครับแต่ถ้าไปไปทางซ้ายก็จะไปตัวเมืองพะเยาแล้วก็ถ้าเลยตรงไปอีกก็จะขึ้นเชียงรายไปเลยนะครับแล้วถ้าเกิดตรงไปอีกก็จะออกนอกประเทศไปเลยครับ ก็จะไปโผล่ประเทศ ประเทศประเทศประเทศแอฟริกาใต้นะครับนี่ไง ขึ้นช้าๆแล้วกันนะครับ อ๋อไม่ธรรมดาสุดยอดว่ะ มันให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวโดนจับอีกเออ ขึ้นได้เนาะเห็นคนอื่นเขาขึ้นกันอยู่ นี่สวยทุกคนในกล้องมันจะเห็นไหมวะ งอเห็นเสาไฟฟ้าเห็นอะไรด้วยทุกคนดูดิ มันมองไม่เห็นฝั่งขวาฝั่งขวาเป็นถนนไปมหาลัยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไปตัวเมืองพะเยาเนาะ เฮ้ยสวยอ่ะดูดิ นี่เดี๋ยวข้างหน้าสวยกว่าเว้ยข้างหน้าเป็นทางตรงๆเลยอ่ะ top speed ได้นะเอาบะล่าเอาบะล่าเออ <laughs> ใจเย็นใจเย็นงอ เนี่ยผมจอดอย่างนี้เลยแต่ผมจอดเรียงเรียงกว่านี้ไง <laughs> อย่ามาตอนสี่ทุ่มนะตรวจนะเขาจะมาตรวจนะครับเย้ สุดว่ะโหนาข้าวเขียวมากเลยได้กลิ่นกลิ่นนาข้าวทุกคนมันสดชื่นมากเลยนะ ทั้งสองข้างทางเลยนะฝั่งนี้ก็เป็นนาข้าวฝั่งนี้ก็เป็นนาข้าวนะครับโอเคครับเนี่ยมันก็เป็นอู้สวยเป็นสระน้ำนะมันก็จะเป็นเขียวๆอย่างเงี้ยนะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้ได้ยินเสียงภายนอก ก็จะมีคนมานั่งจูจีกระดีกระดาตามภาษาหนุ่มสาวนะครับ เย้สวยว่ะ ไม่สวยจริงอะทุกคนดูดิดูข้าวดิเขียวเต็มเลยลมก็พัดด้วยเย็นดีอะมันก็น่าจะหลายโลอยู่นะประมาณกี่กิโลเนี่ยเดาไม่ถูกเลยดอกคำใต้ก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดพะเยาเนาะเผื่อใครยังไม่รู้นะ โหสวยอะเหมาะกับการใส่เพลงซึ้งๆเลย
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่จะพูดอาจจะดูไม่ดีนะที่โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัวเอง
จริงๆผมเป็นคนที่ชอบขี่รถเอาบรรยากาศอย่างนี้มากเลยนะผมไม่ค่อยชอบแว้นเท่าไหร่ ส่วนตัวนะไม่ว่ากันเนาะคนเราชอบไม่เหมือนกัน ถ้ามาตรงอย่างนี้ <laughs> เด็กแว้นนี่ก็ชอบเลยดิจังหวะเนี้ย หมอบยาวๆเลยทุกคนเป็นโลเลยอะ ชิวๆเลยนั่งชิวๆเลย นี่จอดตรงนี้เลยนี่นะครับก็เป็นนาข้าวของคนในพื้นที่อะเนาะเออคงไม่ใช่ของคนที่ดาวอังคารหรอกนะ ผมถ่ายรูปดีกว่า ปล่อยการมาวิ่งนะออกกำลังกายช่วงเช้าๆอะไรเงี้ยเอาอากาศบริสุทธิ์ดีๆอะไรเงี้ยตรงนี้ก็ไม่แย่นะ
ใจตอนที่เธอจูบฉันดวงใจไว้วันลง
ฉันอาจจะดูไม่ดี ฉันอาจจะดีไม่พอ จะให้เธอลืมหมดแล้วทั้งที่มีทั้งที่มี
ไม่มีแค่นี้ตอนควีนสิบลิงทำไมต้องคิด ตอบฉันหน่อยสิหรือว่าเป็นประเพณีสำหรับผู้หญิง ที่คุณผมยิงแต่จริงๆแล้วผมอายในผมจะอัพรูปคุณแฟนคุณยิงผมตายจะใส่ชุดอะไรในมันลองให้ผมทายแค่ฟังเสียงเอวบอกอารมณ์ของใคร Let's ride yeah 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 สักวันหาก